คือคันนี้ผมไม่ได้เอาค่าซ่อมนะเนี่ยเออคือซ่อมฟรีมาเดี๋ยวมาลองเปิดเทอร์โบฮะไป นี่เป็นไง
ก็แรงอยู่นะ โอ้โห นี่แรงจริงว่ะ
โอเคครับทุกคนและนี่คือหน้าตาของรถบังคับที่น้อง เอฟ ซี ส่งมานะครับ นี่โอ้โหหน้าตานี่หล่อเหลาการเลยดูดิ นี่และผมชอบอันนี้มากเลยเดี๋ยวจะให้ดูกล่องเอ้ยเดี๋ยวจะให้ดูกล่อง <laughs> ให้ดูกล่องอะไรล่ะดูดิมันมีหลายลายมากเลยทุกคนโอ้โห ลายอเมริกาป่ะ เฮ้ย นี่นี่ผมชอบสีเขียวมากเนี่ย มันเป็นแบบว่าปักกี้อ่ะเออแบบเนี้ย เออคล้ายๆปักกี้แบบนี้นะครับนี่แต่ว่ามันจะเป็นแบบเขียวๆเนี่ย โอ้โห ลายสติกเกอร์โอ้โห นี่นี่สีนี่โคตรเท่เลยโอ้โห โคตรชอบจัดสบอ <laughs> สามารถวิ่งได้ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะเนี่ยว้าวแรงแรงผมคิดว่ามอเตอร์มันน่าจะรองรับกับแผง สองจุดสี่ ได้สบายๆเลยชิวๆผมว่านี่อุปกรณ์น้อง อ่ามีใบเซอร์ อันนี้อันนี้น่าจะติดมากับกล้องกับกล้องอะไรล่ะกับกล่องโอ้ย นี่นะ นี่คือ อะไรผมให้น้องสั่งมานะครับอ่ามันก็คือแผง สองจุดสี่ นะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ แกะได้สักทีมาดูกันว่ามีอะไรบ้างโอ้ อ๋อนี่น่าจะแบตป่ะสายชาร์จกับแบต นี่ฮะ ข้างในก็จะมีนี่ว้าว อันนี้น่าจะเป็นแผง สองจุดสี่ นะครับ นี่แพ็คมาดีมากฮะนี่โอเค แผง สองจุดสี่ ทุกๆคนก็อาจจะเคยเห็นกันแล้วนะครับในคลิปที่ผมแปลงใส่เจ้าตัวนี้นะแปลงใส่แรปเตอร์นะโอ้โหแรงจัดเลย ใช้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูอาการคร่าวๆของรถคันนี้นะครับว่ามันพังยังไงนะอ่ะเดี๋ยวผมจะแกะตัว body ออกก่อน แกะออกฮะ อ่ามาดูกัน อยากรู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงฟุบโอ้ เป็นแบบนี้เลยเหรอ โอ้ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ธรรมดาว่ะทุกคนนี่ มอเตอร์จะเป็นมอเตอร์ธรรมดานะครับทีแรกผมคิดว่าจะเป็นแบบว่ามอเตอร์กลมอะไรพวกเนี้ย ครับโชคดี ส่วนแผงผมว่าแผงใหม่ มันค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับผมว่าน่าจะได้เอามาใส่ข้างบนว่ะ แล้วจะใส่ body ได้ไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ถอด body เล่นเลยหรือบางทีมันต้องเปลือยเอาเนี่ยเออแล้วก็แบตอีกสองก้อนนะทุกคนไม่ใช่ธรรมดาก็ต้องวางแผนก่อนว่าจะใส่ตรงไหนแล้วก็ต้องผมว่ามันก็ต้องโมแล้วก็เจาะนะเดี๋ยวลอง test ก่อนแล้วกันทุกคนว่ามันพังไหมโอเคอาการมันก็ประมาณนี้นะฮะนี่เล่นไม่ได้ โอ้โหเลี้ยวไม่ไปกดก็ไม่ไปนะครับ สาเหตุผมคิดว่าน่าจะแผงน่าจะไหม้นะครับเพราะว่าน้องน้องน่าจะสั่งเจ้าแบตตัวนี้มานะเป็นแบต เจ็ดจุดสี่ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์เนี่ย อ่า คือแบตมันแรงเกินไปผมคิดว่าน่าจะแผงน่าจะไหม้แต่ว่าเจ้าแผงตัวใหม่นี้บอกเลยว่าชิวๆเหลือๆนะครับสำหรับแบต เจ็ดจุดสี่ เนี่ยอืมชิวๆเลยเดี๋ยวเราไปลองโมดีกว่าทุกคนนะผมไม่แน่ใจว่ามอเตอร์มันจะไหวไหมนะครับแต่ว่ามันก็น่าจะไหวแหละแต่ว่าถ้าเล่นแช่ๆไปนานๆเนี่ยผลเสียมันก็คือเฟือง เจ้าตัวเฟืองเนี่ยมันจะมันจะรูดง่ายนะครับเพราะว่ามันแรงเกินนะเดี๋ยวผมขอไป modify ก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูว่าเป็นยังไงแล้วก็จะเล่นได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับทุกคนเรียบร้อยดีเสร็จไปที่เรียบร้อยครับผมไปเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้มีอะไรบ้างโหนี่ก็คือ body ธรรมดานะครับอ่า body ติดรถมานะครับโคตรเท่เลยเนี่ยผมชอบลายนี้มากเลย ลายอะไรวะลายเตียนเปล่าเตียนเนาะใช่ไหม ลายเตียน เฮ้ยโคตรเท่นะครับเป็นรถออฟโรดนะครับสไตล์ออฟโรดและข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นวาล์วๆตรงนี้จะเป็นกระบะนิดนึงนะครับ เอาไว้ให้ใส่แบตอะไรแบบนี้ด้วยละมั้งเออเท่ดีว่ะชอบนะครับคันนี้แต่ว่าพอผมใส่แผงใหม่เข้าไปเนี่ยมันจะไม่สามารถปิดเจ้าตัวนี้ได้นะครับกิฟไม่สามารถปิดได้เพราะว่ามันติดแผงนะครับดูแผงเบิ่ม <laughs> จะติดยังไงมันติดไม่ได้นะครับอ่าเว้นแต่ว่าต้องดามขึ้นมานะครับแต่ว่าทรงทรงรถก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับนี่สวย สวยงามเลย ลายสายไฟมาสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ครับผมด้านด้านล่างชุดล่างก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นชุดติดกับรถมาเลยนะครับโชคก็โชคเดิมนะครับนี่ซับโชคเดิมซับได้ดีมากเราก็จะเป็นออฟโรดออฟโรดธรรมดานะครับประมาณนี้นะครับผมมาก็สำหรับเจ้าแบตนะครับแบตเจ้าคันนี้ก็ต้องใช้ประมาณสองตัวนะครับนะ เป็นแบตต้องใช้สองก้อนอันนี้คือแบต เจ็ดจุดสี่ ที่น้องส่งมาให้นะครับแล้วก็จะมี สามจุดเจ็ด อีกหนึ่งก้อนนะครับผมบอกว่าให้เอามาสองก้อนเลยแต่ว่าปัญหาก็คือตัว สามจุดเจ็ด เนี่ยมันไม่สามารถเล่นได้นะครับเพราะว่ามันเบาเกินมันต้องใช้ เจ็ดจุดสี่ สองตัวเลยก็คือแบตสองเซลล์นี่เองต้องใช้สองตัวเลยไม่งั้นมันเล่นไม่ได้นะครับก็คือผมแยกไว้ให้แล้วนะครับอ่าถ้าจะไม่เล่นเทอร์โบใส่แค่เจ้าตัวข้างในนะครับนี่ผมเดินสายไฟมาให้เรียบร้อย นี่ถ้าไม่อยากเล่นเทอร์โบอยากเล่นธรรมดานี่ใส่ตัวนี้ หรือว่าถ้าอยากแรงถ้าอยากแรงบอกเลยว่านี่ ต่อได้เลยนะครับตัวตัวบน นะหาแบตมาใส่ได้เลยนะครับนี่ต่อเรียบร้อย โอเคบอกเลยว่าจวดแน่นอนไม่แบบเล่นสมบุกสมบันเหมือนรถตัวเองหรอก <laughs> เพราะว่าอันนี้เป็นรถน้อง เอฟ ซี นะครับคือคันนี้ผมไม่ได้เอาค่าซ่อมนะเนี่ยเออคือซ่อมฟรี นะเพราะว่าผมก็อยากลองแบบว่าซ่อมด้วยนะว่ามันจะ work หรือเปล่า นะครับโอเคตอนนี้ก็ซ่อมเป็นที่เรียบร้อยนี่พอเราเสียบสายปุ๊บมันไม่ต้องแบบมีสวิตช์ on off นะครับก็คือพอเสียบสายปุ๊บก็สามารถเล่นได้เลยนี่จะเห็นไฟข้างในนะครับ นี่คือรีโมท รีโมทใหม่ เปิด on ครับ มา test ซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้ คือมันแรงนะทุกคนคือแบบผมเนี่ยเสียวมันพังมากเลยเพราะว่ามันเป็นรถบังคับแบบราคาถูกแล้วแบบเฟืองมันจะเป็นพลาสติกนะฮะโอเคมาเดี๋ยวมาลอง test อันนี้วิ่งธรรมดา
โอ้
อันนี้วิ่งธรรมดานี่
โอ้
โอ้
เจ็บ
เจ็บไหม
เจ็บ
<laughs> เหมือนแรงเกินอ่ะเดี๋ยวดูอันนี้วิ่งธรรมดานะยังไม่ได้เปิดโบ
แล้วก็ยังมาต่ำอีกเนาะ
โอ้ยแรง แรงเกินแล้วนะ กลัวกลัวมันห้าง กลัวเฟืองมันรูดก่อนเพราะมันแรงเกินมาเดี๋ยวมาลองเปิดเทอร์โบฮะไป
อุ้ย
อันนี้คือวิ่งเทอร์โบอ่ะเดี๋ยวกดให้ดูเลย นี่เป็นไง
ก็แรงอยู่นะ โอ้โห นี่แรงจริงว่ะ
อันนี้คือกดปุ่มเทอร์โบจะได้ยินเสียงแก๊กแล้วมันจะเปลี่ยนโหมดอ่ะ ยิ่งชาร์จเต็มยิ่งแรงอันนี้คือน่าจะอ่อนแล้ว นี่แต่ว่าก็ใช้ได้นะปุ่มเทอร์โบ แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าจะเบาแล้วเพราะว่าแบตมันมันอ่อนวิ่งธรรมดานี่โคตรแรงเลยดูอ่ะ ใช่ป่ะโอ้นี่คือวิ่งธรรมดานี่ไม่ได้เปิดโบ
เสียวตกเนาะ
อุ้ย แรงจัด
รอบัตรแหละ
พอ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 แล้วก็ถ้าใครอยากสนใจอยากจะให้พี่ทำให้ก็เออยินดีนะครับแบบ add ไลน์มาได้
ค่าซ่อมร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวค่าซ่อมหรือค่าอะไรเดี๋ยวก็
ก็ตกลงกันอีกที
เดี๋ยวดีลกันทีหลังนะครับว่า
อืมถ้ามันใช้อุปกรณ์ใช้อะไร
ไม่ไม่ มันมันต้องใช้แบตใช้อะไรนะครับถ้าถ้ามีก็ส่งมาได้แต่ว่าก็จะเสียค่าค่าทำนิดนึงนะครับอ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับนี่รถ เอฟ ซี ที่ส่งมา หูแรง บอกเลยว่าคันนี้โคตรชอบเลย นะครับหรือถ้าใครมีรถบังคับแบบนี้ถ้าอยากขายมือสองก็ต่อพี่มาได้นะประมาณนี้นะครับผม วิแรงจริง ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ